สนับสนุนรายการโดย บี วัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวี่ หุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี่
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงกับผมกายพลินครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง อย่าแห่ตามกระแส คือนิสัยคนไทยเนี่ยประเภทกระต่ายตื่นตูม แล้วพูดถึงภาพรวมก่อนนะ สังเกตดูเวลาเวลาเกิดเรื่องเกิดราวอะไรก็แล้วแต่ไทยมุงนี่เยอะ หรือใครทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะ มีความรู้สึกว่าเออมันดีเอาแห่ตามกันละ ทั้งที่ไม่ได้ไปศึกษาเรียนรู้เลยบอกว่าไอ้คนนี้มันทำแล้วมันกำไรดี ทำแล้วรวยทำแล้วประสบความสำเร็จ ไปละ ทำตามกันหมดเลย มันเป็นพักๆและในที่สุดนะคนที่ทำแบบนี้นะจำไว้เลยนะ ล้มไม่เป็นท่า ไม่ว่าจะเป็นใครแล้วแต่ถ้าเกิดเราไปลงทุนอะไรนะ ไม่ได้ศึกษาในเรื่องนั้นๆหรือธุรกิจนั้นๆอาชีพนั้นๆให้มันถ่องแท้ตามสมควร ตามสมควรในที่นี้หมายถึงว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันเยอะหน่อยนะ หก เจ็ด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะต้องเรียนรู้แหละ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่อยไปเขาเรียกว่าหาความรู้ข้างหน้า แต่คนส่วนใหญ่นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยมีความรู้ รู้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาแล้วเห็นคนอื่นเขาทำก็อยากจะทำมั่งอยากจะรวยมั่งคือเรียกว่าช้างขี้ขี้ตามช้าง พอในที่สุดก็ได้แต่ขี้ช้างไอ้ตัวช้างไม่ได้ เห็นไหมเพราะเราไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้ศึกษาเลย บางทีสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะภาวะ ความเป็นอยู่และสิ่งแวดล้อม มันไม่เหมือนกัน พื้นฐานความรู้เรากับไอ้คนที่มันสำเร็จอ่ะมันก็ไม่เหมือนกันอีก เพราะคนที่มันสำเร็จนะ บางทีโอ้ผ่านความทนทุกข์ทรมานลำบากยากเข็นมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง กว่าจะมาถึงความสำเร็จนั้นๆล้มแล้วล้มอีกล้มแล้วล้มอีก บางคนแทบสิ้นเนื้อประดาตัวเลยนะ แต่เราไม่ได้มองไม่ได้ไปศึกษาเนี่ยไปมองแต่ว่าภาพเขาสำเร็จคิดว่าเอ้ยเราจะเอาแบบเขามั่ง ลงมือทำพอไปลงทุนห้าหมื่นเจ็ดหมื่นบาท ค้าขายอะไรก็แล้วแต่นะ เจ๊งไม่เป็นท่าเลย ทำไมคนนั้นมันดูมันทำง่ายเหลือเกินทำไมทำแล้วมันโหมีกำไรคนมาซื้อของเยอะแต่ไม่หมดเลยทำไมเราไม่เหมือนทั้งที่บางทีร้านค้าอาจจะตั้งอยู่ไม่ห่างกันมากนัก แต่ทำไมเราเปิดแล้วทำไมไม่มีคนเลยอ่ะเงียบ เห็นไหมเพราะว่าเขาเรียกว่าไม่ได้ฝ่าคมหอกคมดาบ ความสำเร็จเนี่ยจำไว้เลยนะ มันจะอยู่กับคนที่ฝ่าคมหอกคมดาบมาแล้วทั้งสิ้น ไอ้สำเร็จแบบบุญหล่นทับเท้านะส่วนใหญ่จะอยู่ได้ไม่นานหรอก เขาเรียกฟลุก เพราะมันต้องฝ่าวิกฤตมาทุกมิติ ยิ่งภาวะแบบนี้ด้วยนะโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลย ใครจะบอกว่าโอ้ยสบายไม่วิกฤต หลอกตัวเอง หลอกตัวเอง เพราะโลกโลกทั้งโลกมันวิกฤตโดยเฉพาะในเมืองไทยนะยุคนี้นะวิกฤตหนัก double วิกฤตเลย เห็นไหม เงินมันขาดกระเป๋ารายได้ก็มีงานก็หดหายบางทีงานก็เยอะแต่เงินมันหดหายไง ทำไมเราทำงานสังเกตดูเวลาโอ้เราทำงานขยันขันแข็งแต่ทำไมรายได้มันน้อยลงอ่ะ เพราะเงินมันหดหายไปกำลังซื้อคนมันตกนั่นเอง เนี่ยกว่าเขาเรียกว่ากว่าจะได้มาแต่ละบาทแต่ละร้อยเนี่ยนะ ทำไมมันยากกว่าเดิม คนตัดสินใจในการจับจ่ายใช้สอยนี่คือเรียกว่ารอบคอบรัดกุมมากขึ้น บางทีเงินก็อาจจะอยู่เท่าเดิมแหละแต่ว่าการตัดสินใจใช้จ่ายคนโหระมัดระวังมากขึ้น เขามีเงินอยู่จำกัดถ้าจ่ายหมดไปแล้วเอาคราวนี้ซวยแล้วคราวนี้ จะไปยืมหยิบยืมใครอ่ะเพราะเรายืมจนหมดแล้วไงไม่มีใครให้ยืมแล้ว ตัน นี่คือปัญหาใหญ่ตอนนี้นะใครๆก็เผชิญอยู่ตอนนี้นะไม่มียกเว้นแหละใช่ไหมยกเว้นไอ้พวกที่มันรวยๆอาจจะเก็บกินบุญเก่าอยู่ถามว่าคนรวยมีมีหนี้สินไหมมีมีทั้งนั้นแหละ แต่หนี้สินอยู่ในระบบของธุรกิจ มันดีกว่าหนี้สินที่ไม่มีธุรกิจนะอย่างนั้นก็มีโอกาส คนที่เป็นหนี้สินไม่มีธุรกิจรองรับเนี่ยโอ้งี้เสียวเสียวเสียวสันหลังเลย เพราะไม่มีรายได้ไม่มีช่องทางเลยบางทีทำธุรกิจนะอาจจะขาดทุนขาดทุนขาดทุนเอาทำไปทำไป จังหวะนี้เอาอาจจะพอมีกำไรมั่งเห็นไหมมันยังมีโอกาสเนี่ย มันต่างกันมากเลยแต่คนไม่มีธุรกิจรองรับแต่ดันเป็นหนี้สินอีกโอ้โหคราวนี้ น้ำลายเหนียวเลยเครียดกว่าเขาเรียกว่าเครียดกว่าใครเยอะเลย นี่คือปัญหาเลยนะ เรากำลังพยายามที่ชี้เห็น เพราะนิสัยคนไทยชอบชอบเฮอ ชอบแห่ตามกัน เห็นใครได้ดีหน่อยเอาละ บางคนนะเห็นโอ้ยนี่มันขุดทองได้โอ้แห่ไปเต็มเลย บางทีเท่าขี้เล็บอ่ะ ขุดสามวันได้ทองเท่าขี้เล็บเห็นไหม บางทีอย่าไปเห่อตามกันให้มากนักบางครั้งนี่คือหนึ่งเราไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ ถึงไปเห่อตามคนอื่นนะไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องประสบความสำเร็จนะ ล้มเหลวส่วนใหญ่เนี่ยจะล้มเหลว เดี๋ยวช่วงหน้ามาลงลึก มาลงลึกเลยเพราะว่าโดยเฉพาะคนที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ยโอ้โหยุคนี้นะ เห่อตามคนอื่นนี่จนเสียมวยไปก็มีเดี๋ยวช่วงหน้า ช่วงนี้เดี๋ยวพักครู่เดียวครับ